นะครับ ก็มาอัปเดต เรื่องคำพูดนะครับ ผมติดตามนะครับ ก็ รายงานสดนะครับของ พวก3นิ้วหรือเยาวชนปลดแอกปลด อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ คุณก็ยังว่าเจ้าหน้าที่ไม่ดีอยู่นั่นแหละ นะครับ นี่ผมฟังสดๆเลยนะ ใครก็ได้ลองเข้าไปเปิดดูนะครับ ผมก็ไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์สดอัดสดส่ง เข้าสดๆจากทาง YouTube เลย คุณไปขับรถเวียนในอนุสาวรีย์นะคุณก่อเขาเรียกว่า ไอ้คา อะไรของคุณเนี่ยนะคาม็อบคามอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย นั่นมันเท่ากับแว้นเลยนะ มันเป็นการก่อกวนโดยตรงและอีกอย่างคือมันเป็นพรกเขาไม่ให้ชุมนุมกัน อะไรกันนะครับ แล้วคุณก็ไปก่อโดยที่คุณใช้คำพูดว่า โอ้โห อย่างสวยหรูแต่จริงๆผิดกฎหมายล้วนๆเลยนะครับ นี่ผมไม่เข้าใจพวกท่านนะทำอะไรกันนะครับ สมองคุณเนี่ยใช้การได้ซีกเดียวแล้วใช่ไหม3นิ้ว แล้วคุณยังว่าเจ้าหน้าที่เขาผิด เจ้าหน้าที่ตำรวจผิดยังไงล่ะครับ เขาดูแลกฎหมาย เขาต้องทำตามหน้าที่นะครับ เนี่ยนะครับ ใครก็ได้ครับ ถ้าดูในคลิปของผมนะครับ ผมก็ไม่ได้มีอะไรสาระเยอะมากมายอะไรก่ายกองนะครับ คนที่เข้ามาดูก็ไปเปิดดูนะครับใน YouTube ตอนนี้รายการสดๆนะครับ ผมดูแล้วมันเป็นเวรกรรมของบ้านเมืองเราซะแล้วนะ คนผิดยังเข้าใจตนว่าถูก ว่าทำถูกอะไร ผม เขาเสี่ยมสอนท่านมายังไงครับ นะครับ ก็สั้นๆนะครับ ไปดูผมก็จะไปติดตาม และเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิป ผมรู้ครับว่าท่านไม่เจ็บหรอก3นิ้ว ท่านไม่เจ็บแน่นอนนะครับ เพราะว่าสมองท่านไม่รับรู้อะไรแล้ว รับรู้แต่การส่งเสริมให้บ้านเมืองวอดวายบ้านเมืองปั่นป่วนได้เท่าไหร่ยิ่งดีอะไรประมาณนั้นนะ หรือใครจะหนุนหลังท่านอยู่ ก็ขอให้มัน นะ อย่าได้แช่งกันดีกว่านะครับ กรรม ชาตินี้แหละครับ